นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ภิกษุผู้มีธรรมงามเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยความเพียร ในการเจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการเนืองๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีธรรมงามอย่างนี้แล โพธิปักขิยธรรม 37 องค์ธรรมเพื่อความตรัสรู้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าใดที่เราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมเหล่านั้น พวกเธอทั้งหลาย พึงรับเอาให้ดี พึงเสพให้ทั่วถึง พึงอบรม กระทำให้มาก โดยอาการที่พรหมจรรย์นี้ จะมั่นคง ดำรงอยู่ได้ตลอดกาลนาน ข้อนั้น จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล แก่คนเป็นอันมาก เพื่อความสุข แก่คนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก และเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าไหนเล่า ที่เราแสดงด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมเหล่านั้นได้แก่ สติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธัมมานุปัสสนา สัมมาประธานสี่ สังวรประธาน ปหานประธาน ภาวนาประธาน อนุรักขประธาน อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา อินทรีย์ห้า สัตตินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาตินทรีย์ ปัญญินทรีย์ พละห้า ศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ โพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้แล ที่เราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง เป็นสิ่งที่พวกเธอทั้งหลาย พึงรับเอาให้ดี พึงเสพให้ทั่วถึง พึงอบรม กระทำให้มาก โดยอาการที่พรหมจรรย์นี้ จะมั่นคง ดำรงอยู่ได้ตลอดกาลนาน ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล แก่คนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่คนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก และเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล เป็นธรรมอันเอก ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ด อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ สาธุ